ส่วนของครูครูมาแชร์ในส่วนของครูให้ละกัน ก็คือบ้านครูเนี่ยมีที่ดินที่เป็นรกร้างว่างเปล่าอยู่หนึ่งที่นะคะ ในหนึ่งที่เนี้ยก็เรทภาษีค่อนข้างสูงแล้ว แล้วเราก็ทิ้งเป็นรกร้างว่างเปล่ามาเกินละเกินสามปีละ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แต่คิดราคาประเมินน่ะก็เสียค่อนข้างสูง เพราะว่าเป็นที่ในกรุงเทพแล้วก็เป็นที่ที่ค่อนข้างแพงอะค่ะ ประเด็นก็คือสำหรับครูเนี่ยครูก็รู้เทคนิคนี้แหละว่าถ้าเราเกิดปลูกพืชผักปลูกต้นไม้เข้าไปนะคะ ก็จะเสียเรทที่ถูกลง แต่ครูก็ต้องมาดูกับโจทย์ของเคสครูด้วย เพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูจะปลูกบ้านละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดครูจะไปปลูกบ้าน ถ้าเกิดครูลงทุนไปปลูกพืชผักอะไรทุกอย่างตอนนี้ แล้วก็ต้องไปลงทุนระบบน้ำที่มาลดจ้างคนมาดูแลทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออะไร เพื่อ save ภาษีไปแค่ปีหนึ่งหรือสองปีแบบเนี้ยครูก็จะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวพอที่เราจะต้องปลูกบ้านเราก็ต้องรื้อออกแบบเป็นงานที่หนักกว่าเดิมอะค่ะ หรืออันที่สองเนี่ยตอนนี้ครูอยู่ที่คอนโดนะคะ แล้วก็ชื่อครูเนี่ยอยู่ที่ทะเบียนบ้านที่เป็นบ้านของพ่อแม่ พอเรามีเป็นเจ้าของในอสังหาอีกชิ้นหนึ่งสองชิ้นสามชิ้นเนี่ยที่มากกว่าบ้านหลังแรกเนี่ยก็แสดงว่าเราต้องเสียภาษีในส่วนของบ้านหลังที่สองที่สามแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะการวางแผนที่ถูกต้องก็คือ ครูก็ควรที่จะย้ายชื่อจากทะเบียนบ้านอ่ะมาอยู่ในคอนโดห้องที่แพงที่สุด เพื่อทำให้ได้เวฟในส่วนของบ้านหลังแรก และถ้าเกิดมีห้องที่สอง สาม สี่เนี่ยก็เป็นห้องที่จ่ายถูกลงไป เช่นสมมติว่าห้องแรกราคาประเมินอยู่ที่สิบล้าน สิบล้านล้านละสองร้อยครูก็เสีย สองพัน ก็แสดงว่าถ้าเกิดครูเอาชื่อในทะเบียนบ้านมาอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นบ้านหลังแรก ครูก็เวฟห้องนี้ไป ห้องที่เหลือสมมติว่าราคาสองล้าน สามล้าน ครูก็เสียแค่สี่ร้อย หกร้อย ก็ถือว่าเป็นการบริหารภาษีอย่างหนึ่งถูกไหมคะ แต่ในเคสของครูเนี่ยครูดูแล้วว่าครูเสียภาษีในส่วนของคอนโดเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วการที่เราจะต้องย้ายทะเบียนบ้านชื่อในทะเบียนบ้านออกมา ข้างนอกเนี่ยกลายเป็นยุ่งยากมากกว่า เพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนชื่อในเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างธุรกรรมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยแล้วก็ความสะดวกในการที่เราจะให้ติดต่อส่งเอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่เรายังสะดวกที่บ้านมากกว่า ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยครูก็จะเวทแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพิ่มขึ้นประมาณพันหนึ่งหรือปีหนึ่งสองพันบาทอะไรอย่างเงี้ยครูรู้สึกว่ามันแลกกับความสะดวกสบายอันไหนเหมาะสมมากกว่า ถ้าไหนเหมาะสมมากกว่าครูก็เลือกแบบนั้น ก็คือครูพยายามจะมาพูดให้คนฟังว่าจริงๆแล้วการวางแผนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ การที่เราทำให้เรา save เงินหรือ save ค่าใช้จ่ายเป็นสิ่งที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันก็แล้วแต่กรณีแล้วแต่เคส ว่าเคสไหนอะเหมาะสมกับการวางแผนนั้นไหม อย่างเคสของครูเนี่ยครูรู้หมดครูรู้ทุกอย่าง แต่พอเทียบกันแล้วเนี่ยครูมองว่าครูสะดวกที่จะจ่ายภาษีมากกว่าที่ครูจะไปบริหารจุดนั้น เพราะว่ามันจะทำให้เกิดความยุ่งยากและเกิดงบบานปลายในอนาคตนะคะ อยากให้ทุกคนมีความรู้รอบตัวนะคะ แล้วเราก็คิดซิว่าหุยถ้าเรารู้แบบนี้แล้วอ่ะเอามาปรับใช้กับเคสของตัวเราว่าเราเนี่ยควรจะวางแผนยังไงให้เหมาะสมกับตัวเรา แทนที่เราจะดูว่าคนอื่นเขาทำยังไง แล้วเราก็ทำตามทั้งทั้งที่มันอาจจะไม่เหมาะสมกับตัวเรานะคะ ครูอยากให้ทุกคนนะคะทำให้เรื่องเงินในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เป็นเกมเป็นเรื่องสนุกนะคะทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ให้กับคนที่เขาจะได้ประโยชน์ กด Follow ติดตามไว้นะคะ และหากมีคำถามคอมเมนต์ทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวครูจะรวบรวมคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะๆ มาอัดเป็นคลิปมาตอบในไลฟ์ให้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ